สวัสดีเพื่อนๆชาวเล่าให้ฟังทุกๆคนนะครับ วันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆไปผจญภัยอย่างดินแดนแห่งความลึกลับ ที่ป่ามีชื่อว่า Hoia Baciu ในโรมาเนียนะฮะ คือป่าแห่งนี้ได้ฉายาว่าเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งโรมาเนียนะฮะ เพราะว่ามีเรื่องเล่าเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกๆมากมายที่ยังหาคำตอบคำอธิบายอะไรไม่ได้นะฮะ คือ Hoia Baciu เนี่ยเป็นป่าอาถรรพ์ คือป่า Hoia Baciu เนี่ยเป็นพื้นที่ป่ามากกว่า สองร้อยห้าสิบ เฮกตาร์นะฮะ หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดห้า ไร่นะครับ คือที่เนี่ยตั้งอยู่ใกล้เมืองครุชนาโปกานะฮะ ในโรมาเนีย ป่าแห่งนี้ปกคลุมไปด้วยต้นไม้หนาทึบ และมีเรื่องเล่าสยองขวัญมากมายที่เล่าต่อๆกันมาเลยทีเดียว คือตำนานและเรื่องเล่าของป่านี้นะฮะ มีเรื่องเล่าว่าคนที่เข้าไปในป่านี้มักจะเจอกับเหตุการณ์แปลกประหลาด เช่น ได้ยินเสียงกระซิบ เสียงหัวเราะ หรือเสียงกรีดร้องนะครับ บางคนเห็นแสงไฟประหลาด หรือลูกไฟลอยไปลอยมา ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ มีรายงานว่ามีการหายตัวไปของผู้คนนะครับ ที่หายไปในป่านี้เนี่ยหลายรายเลยทีเดียว คือสิ่งนี้เป็นเรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรือไม่ คือหลายคนเนี่ยเชื่อว่าป่า Hoia Baciu เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานลึกลับนะฮะ หรือประตูมิติไปสู่อีกโลกหนึ่ง มีรายงานพบเห็น ยู เอฟ โอ ในบริเวณนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับ และยังมีคนอ้างว่าเคยเจอวิญญาณหรือทูตผีในป่าแห่งนี้ด้วย แต่ว่าในทางทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามหาคำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกๆในป่า Hoia Baciu เนี่ย บางคนเชื่อว่าอาจจะเกิดจากสนามแม่เหล็กนะฮะที่ผิดปกติ หรือปฏิกิริยาทางเคมีในดินนะฮะ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรที่แน่ชัด คือเนี่ยมันเป็นจนทำให้ที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดหลอน คือถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเล่าสยองขวัญมากมายนะฮะ แต่ Hoia Baciu เนี่ยก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม คือมีผู้คนจำนวนมากเดินทางมานะครับ เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์สุดหลอนต่างๆด้วยตัวเอง แล้วเพื่อนๆล่ะ กล้าที่จะไปที่นี่ไหม ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวลึกลับสยองขวัญ หรือเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆเนี่ย ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเล่าให้ฟังเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วแอดนะฮะ ก็จะพาไปสำรวจเรื่องราวสุดลี้ลับอีกเพียบเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย